ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก เมื่อวันก่อนนี้หลวงปู่ฟุ้งมากเกินไป เรื่องราวก็เลยไม่ได้กันเรื่องมโหสถ วันนี้ก็เห็นจะไม่รบกวนแล้วแต่ถ้าว่า หลวงปู่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะพูด เพราะว่าต่อไปชาติเป็นเรื่องของลูกหลานที่ต้องรักษาเขาไว้ ก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนก่อนที่เขาดี มาวันนี้ก็มาพูดกันถึงตอนที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกกองทัพไปล้อมกรุงมิถิลามหานคร ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งจะได้เชื่อมกัน คือว่าเมื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัต เรียกบรรดาราชาทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามา แล้วก็สั่งว่าพวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจ้าวิเทหราชมาตัดศีรษะ แล้วก็สับให้มันเป็นท่อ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 น ในฐานะที่มันทนงองอาจ สั่งทหารของมันมารังควานทำความทำความรำคาญให้แก่เรา เพราะว่าพวกเรากำลังจะมีความสุขมันแกล้งเราอย่างนี้แต่ความจริงฉันคิดแล้วนะว่าไอ้เมืองนี้นะฉันจะไม่ทำแต่ในเมื่อมันทำลายหัวใจกันแบบนี้ฉันจะต้องทำ แล้วจึงได้สั่งให้กองทัพสี่เหล่าคือกองทัพม้ากองทัพรถกองทัพ ช้างกองทัพราบ มีจำนวนมากมายไปย่ำเหยียบต้องการจะย่ำเหยียบเมืองมิถิลามหานครให้พินาศในพริบตาเดียว นี่ความจริงเวลานี้ประเทศเราก็คล้ายคลึงกัน กับกรุงมิถิลามหานคร แล้วก็ดูต่อไปว่ากรุงมิถิลามหานครเนี่ยเขาทำยังไงเขาจึงได้พ้นภัยได้ ความจริงกองทัพตั้งร้อยสองประเทศ คือเมืองขึ้นร้อยหนึ่งประเทศ กับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตอีกกองทัพหนึ่ง รวมกันร้อยสองประเทศจะทำงานประเทศเดียวไม่สำเร็จ เมืองประเทศนั้นเขาป้องกันแบบไหนดูตัวอย่างเขานะ แล้วดูลีลาของมโหสถ ว่าเขาทำอย่างนักการเมืองของเราหรือเปล่า นักการเมืองของเรานักการทหารของประเทศเราทำเหมือนเขาไหม ถ้าทำได้อย่างเขาก็รับรองว่าประเทศของเราจะปลอดภัย ถ้าทำไม่ได้อย่างเขาประเทศของเราก็จะเป็นแบบยวนและเขมร ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักมาฟังแล้วก็จำ อย่าคิดว่าเป็นนิทานไร้ประโยชน์ อันนี้ไม่ใช่นิทาน เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผ่านมา มันจะนานแสนนานก็ตามทีแต่ว่าเราใช้ยุทธวิธีตามนี้เราก็มีผลเหมือนกัน ทุกอย่างต้องขึ้นกับประวัติศาสตร์ถ้าเราจำประวัติศาสตร์ไม่ได้เราก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็หาความสุขไม่ได้ เรื่องประวัติศาสตร์จะมีความสำคัญตอนไหนที่เรารบแพ้เขาเพียงทำเพราะอะไร เราชนะเขาเพราะอะไรต้องจำ แล้วเขาทำกันมาแบบไหนจึงแพ้เขาทำแบบไหนจึงชนะนี่คนเขามากมายก่ายกอง คนเมืองมิถิลามหานครเป็นแค่หยิบมือเดียวจะสู้เขาได้ไม่ได้เอาฟังกันไป เป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกทัพไปคราวนั้น เกวัตปุโรหิตก็ทูลทัดทานบอกอย่าไปไม่ได้นะเมืองนั้น เพราะว่ามโหสถบัณฑิตคนนี้มีปัญญามาก ถ้าขืนไปจะต้องย่อยยับกลับมาพระองค์ก็ไม่เชื่อ ถือว่าเรามียศใหญ่นี่เมาอำนาจเมาความเป็นใหญ่ ไอ้ตัวมาเมาแบบนี้ถ้ามีในประเทศไทยเมื่อไรประเทศพังมานั้น ถ้าใครมันเมาแบบนี้ลูกหลานจะยอมรับนับถือมันนะ มันจะทำให้ชาติบรรลัยตัวเราก็จะต้องได้รับความลำบากไปด้วย ดูอย่างลาวอย่างเขมรอย่างยวนใต้ต้องหนีออกนอกประเทศ ไปอยู่ประเทศอื่นนั้นไม่มีใครเขายอมรับนับถือว่าเราเป็นญาติหรอก ก็ถือว่าเป็นทาสที่อาศัยเมืองเขาไม่มีความสุข เป็นอันว่าเมื่อในเมื่อพระองค์ถือว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เกวัตจะห้ามปรามเท่าไรก็ไม่ยอมฟัง พอได้เวลาก็ยกทัพออกไปพร้อมด้วยพระราชาร้อยเอ็ดพระองค์ เวลากองทัพไปจริงๆร้อยสองกองทัพโอ้โหมันไม่ใช่น้อยเลยนะ ตั้งใจว่าจะทับปีบตีพร้อมๆกันนะคนเมืองมิถิลามหานครโหแตกตายหมด สำหรับทูตทหารของที่มโหสถวางไว้ก็ส่งข่าวการเคลื่อนขบวนทัพ ของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตมุ่งส่งมุ่งเข้าสู่กรุงมิถิลามหานคร แจ้งไปให้มโหสถทราบล่วงหน้าก่อน มโหสถมโหสถเมื่อได้ทราบข่าวว่ากองทัพของพระเจ้าจุลนีจะมา ว่าจะมาถึงในวันนั้นวันนั้นเตรียมการคือคาดคะเนไม่ผิดคนมีปัญญาเนี่ย ว่าการเดินทัพนั้นเดินเร็วไม่ได้ต้องเดินช้าๆคิดว่าระยะทางที่ขึ้นมาจากโน่นที่นี่ระยะทางไกลเท่าไหร่และกี่วันจะถึง ฉะนั้นมโหสถในในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ ก็เตรียมการป้องกันอย่างเข้มแข็ง ดูที่ ดูว่าคนมากกับคนหยิบมือเดียวใครจะชนะลูกหลานฟังให้ดีนะจำไว้ด้วยนะ ฟังแล้วก็จำจำแล้วคิดคิดว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำตนอย่างมโหสถ แล้วก็จงอย่าทำตนอย่างข้าราชการและนักการเมืองเลวๆข้าราชการและนักการเมืองที่ดีมีมากกว่าเลวดูตัวอย่างคนที่เขาดี ดีคนไหนดีจำมาไว้ในใจว่าฉันจะต้องปฏิบัติตามแบบนี้ การสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้เป็นหลักการเป็นหลักการปฏิบัติ แล้วก็ใช้วิธีการให้มันเหมาะสมกับกาลสมัยใช้ได้ เป็นนั้นว่ากองทัพของพระเจ้าจุลนีมาถึงกรุงมิถิลามหานครในตอนค่ำ เวลากลางคืนเขาต้องจุดคบเพลิงคบเพลิงไอ้คบเพลิงก็ทำอย่างนี้ เอาไม้ลำมา ทะลวงข้อลงไปเอาข้อท้ายไว้เอาน้ำมันใส่ข้างใน แล้วก็ผ้าคีริ้ว ใส่ข้างนอกทำเป็นไส้ยาวไปทั้งก้น ถ้าตอนปลายก็จุดถือแดงฉาน คนจำนวนนับล้านนี่ ให้คบเพลิงก็แดงแสงสว่างเรียงรายมาถึงก็ล้อมพระนคร แล้วก็แม่ทัพก็จัดกองทัพวางทาง เอากองทัพช้างล้อมกรุงมิถิลากรุงมิถิลามหานครไว้ชั้นหนึ่ง เอากองทัพม้าล้อมเป็นชั้นที่สอง เอากองทัพรถล้อมเป็นชั้นที่สาม แหม เอากองทัพราบราบเข้าไปเป็นกองหน้าไปชิดติดกำแพงเมืองโอ้โห อย่างนี้ก็เสร็จ ตายนะมั้งมโหสถ มโหสถจะกลายเป็นโมโหโมโหเน่าหรือไม่เน่ากันเนาะเอาฟังกันต่อ ไปน่าเสียงกองทัพมันมากมายเอกทึกกกล้อง เหมือนกับประหนึ่งว่าแผ่นดินกรุงมิถิลามหานครจะจะล้มจะถล่มทลายลงโอ้โหจริงๆนะ คนมากแบบนี้แล้วเขามากันมากเขาเรียกคนในเมืองกรุงมิถิลามันเล็ก ขนาดกองทัพที่มาเนี่ยล้อมถึงสี่ชั้นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยเรื่องใหญ่มาก ทหารทุกคนก็มีความฮึกเหิมมาพริบตาเดียวคนในเมืองนี้ต้องตายหมด ในเมื่อใจไม่คิดว่าจะชนะสักอย่างเดียวกำลังใจก็ฮึกเหิม ต่อมาก็มามองดูอาจารย์ทั้งสี่คือท่านเสนก ปุกุสะกามินและก็เทวิน เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องกึกก้องโกลาหล แสงไฟสว่างไสว ไปทั่วเมืองเช่นนั้นโอ้โหน่าดู ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรท่านแม่บัณฑิตแปลก จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์กราบทูลว่าขอเดชะ เสียงอื้ออึงโกโก คือก้องโกลาหลทั่วนครนั้น มีอะไรเกิดขึ้นข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเหตุ เห็นควรที่พระองค์จะทรงพิจารณาให้ทราบเถิดพระเจ้าค่ะแน่ เจ๊งแล้ว คนมีปัญญาเขาเก็บไว้เป็นที่ปรึกษามาสอนเขา ได้เอาจริงเอาจังเข้าปัญญาหมด ไม่มีปัญญา นี่คล้ายๆกับที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในปัจจุบัน เวลาเข้าที่ขับขันอยู่จริงๆถ้าเหตุมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ไม่มีปัญญาจะแก้ไขอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ เป็นอันว่าพระเจ้าวิเทหราชจึงได้ทรงเปิดพระแกรคือเปิดหน้าต่างดู ก็ทราบว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกกองทัพมาล้อมนครแล้ว พระองค์ก็ตกพระทัยตกใจกลัวเป็นอย่างยิ่ง มองดูกองทัพมันเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเป็นชั้นชั้นชั้นนับปริมาณไฟนับเป็นล้านล้านดวง โอ้เห็นท่าจะตรงไม่ทนไม่ไหวสู้ไม่ได้ ตกใจถึงยืนประทับนิ่งตะลึงไม่พูดพูดอะไรไม่ออก จนท่านอาจารย์ทั้งสี่กราบทูลเตือน พระองค์จึงได้ทรงตรัสว่าไอ้นี่เราก็เห็นจะไม่พ้นเงื้อมมือของข้าศึกเสียแล้วในคราวนี้ วันพรุ่งนี้เขาคงจะยกเข้ามาบุกโจมตีเราเป็นมั่นคงเป็นแน่ ไม่ต้องห่วงนะเขาตีแง่แง่ ถ้าเขาตีเราจะมีทางสู้เขาไหม ท่านอาจารย์ทั้งสี่ช่วยคิดด้วยอาจารย์ทั้งสี่ก็เหงื่อแตกพลัก หมดปัญญา นี่เห็นไหมไอ้คนคุยโวนะมันเป็นอย่างนี้ สู้คนนี้เขาไม่คุยไม่ได้ อันนี้ก็มากล่าวถึงมโหสถ เข้ารับอาสาป้องกันพระนคร ตอนนี้ลูกหลานต้องคอยจำให้ดีนะลูกหลานที่รัก ว่าเขาใช้ปัญญากันยังไง คนน้อยทำไมจะสู้คนมากได้อย่างประเทศเราเวลานี้ ข้าศึกล้อมอยู่ทั่วรอบเขต มีทั้งในประเทศก็มีมาก ถ้าเราใช้ปัญญาอย่างมโหสถแต่ไม่ต้องทำเหมือนนะ เพราะการรบเป็นคนละอย่าง ใช้ปัญญาอย่างมโหสถไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันแล้วก็เราก็ชนะ หลวงปู่รับรองว่าประเทศไทยจะต้องชนะข้าศึก ไทยไม่มีวันที่จะแพ้ข้าศึก แต่ขอให้ทุกคนมีความสามัคคี และว่าใช้สติปัญญาให้ดีเป็นของไม่ยากในการชนะข้าศึก ฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไป ในเมื่อมโหสถเห็นกองทัพของพระเจ้าจุลนียกมาล้อมนครแบบนั้น แต่เทินท่านเองท่านไม่รู้สึกตกใจแม้แต่นิดเดียว ท่านไหนแม่ ท่านไม่ยอม เป็นนั้นว่าเขาเป็นคนมีปัญญาเนี่ยเขาพร้อมแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะว่ามโหสถได้วางการป้องกันพระนครไว้แล้วอย่างไม่ประมาท นี่เขาไม่มานั่งแย่งเก้าอี้กันอยู่นะ คนนั้นได้เป็นในนั่นคนนี้ได้เป็นนี่กูจะเป็นมั่งมึงกูมึงมึงเป็นก่อนกูกูเป็นก่อนมึง เนี่ยอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีมานั่งทิ้งกันเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งนะอย่างนี้ประเทศชาติจะไม่รอด คนประเภทนี้ลูกหลานอย่าคบ เอาแต่ความสุขส่วนตน ไม่หวังดีกับชาติดูตัวอย่างมโหสถเขา มโหสถต้องวางการป้องกันไว้อย่างแข็งแรงก่อนแล้ว แต่ว่าคิดเป็นห่วงพระเจ้าวิเทหราช ว่าพระองค์จะทรงตกตกพระทัย หมายความกลัวพระราชาจะกลัวจะตกใจ จึงรีบเข้าไปสู่พระราชนิเวศเขตพระราชฐานคือเข้าไปในวัง กราบถวายบังคม แล้วก็เฝ้าอยู่นั่งนิ่งอยู่ก่อน เพื่อจะฟังกระแสพระราชดำรัสของพระราชา ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พอทอดพระเนตรเห็นมโหสถเข้าเฝ้าก็สบายใจ รับสั่งกับมโหสถว่าพ่อมโหสถลูกรัก พระเจ้าจุลนีกษัตริย์แห่งปัญจาลนคร ยกกองทัพมามากมายเหลือเกิน มาล้อมเมืองของเราในครั้งนี้เราควรจะแก้ไขยังไง จึงจะรอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึก เพราะการรบครั้งนี้พ่อมองไม่เห็นเลยว่าเราจะชนะเขาได้ พ่อไม่เห็นทางจริงๆ ท่านมโหสถได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เรื่องนี้เอาไว้เป็นธุระของข้าพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน ข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาสาป้องกันราชสมบัติของพระองค์ และขอพระองค์จงประทับอยู่ในพระราชฐานนี้เหมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็จงอย่าทรงนึกถึงการสงครามเลยข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการกับพระเจ้าจุลนี แต่ผู้เดียวแม่นี่แน่ ลูกหลานที่รักมันต้องเป็นอย่างนี้ใครเขาเผาตึกเผารามเผาจวน เผาโรงเรียนเผาสถานที่ราชการทำลายวัตถุราชการนั่งนิ่งเฉยๆปล่อยให้มันทำคนอย่างนี้เป็นคนทำลายชาติ มันต้องอย่างมโหสถนี่ดิเขายิ่งคนฉลาด ดูเขาต่อไป เมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังมโหสถพูดกราบทูลแบบนั้นก็ทรงเบาพระทัย หายกังวลเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้น จึงได้ทรงรับสั่งกับมโหสถว่าพ่อมโหสถ ฉันไว้ใจนะ เมื่อพ่อไว้ใจลูกในความสามารถของลูกในพ่อคิดว่าลูกทำได้ ขอลูกจงทำหน้าที่ป้องกันพระราชอาณาจักร ที่เราปกครองอยู่นี่ให้ผาสุก แก่นาประชาราษฎรเถิดไว้ไว้มอบอำนาจเลย แต่มอบอำนาจความเป็นใหญ่รับหน้าที่ เหมือนกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมอบอำนาจให้แก่นายกรัฐมนตรี ฝ่ายมโหสถรับพระพระบรมราชโองการแล้วก็กราบถวายบังคมทูลลาออกมา และจึงสั่งให้ตีกลองประตีกลองประกาศกับชาวนครว่า ท่านพี่น้องชาวมิถิลานครทั้งหลาย การที่พวกเราชาวมิถิลานคร ถูกข้าศึกล้อมโดยรอบคราวนี้ ขอทุกท่านอย่าได้หวาดสะดุ้งเกรงกลัวข้าศึกแต่อย่างใดเลย จำให้ดีนะลูกหลานนะ จำไว้ ขอให้พวกท่านทั้งหมดประดับร่างกายด้วยดอกไม้หอมแน่และของหอม มาเล่นชมลมมโหสถกันเถิดนั่นแน่นี่เย้ยข้าศึกนะนี่เล่นจิตวิทยากันแล้ว ความจริงกองทัพเขามากกองทัพเขาใหญ่ของเราเล็ก แต่ว่าแทนที่มโหสถจะสั่งการรบบอกให้มารื่นเริงกันเสีย แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนะมโหสถจัดทหารป้องกันไว้แล้วแต่นี่เป็นเรื่องของชาวบ้าน เป็นการรักษากำลังใจนี่เขาทำอย่างนี้นะ ไม่ใช่ประเภทกระต่ายตื่นตูมลือเดี๋ยวจะปฏิวัติที่โน่นจะปฏิวัติที่นี่ กองทัพที่นั่นจะยกมาเมื่อนั่นกองทัพที่นี่ยกมาเมื่อนี่ คนอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าคนเขาเรียกว่าผี คือผีมันหลอกไอ้ผีหลอกไม่น่ากลัวไอ้คนหลอกน่ากลัวทำให้หวาดหวั่น เมื่อชาวพระนครมาประชุมพร้อมกันแล้วมโหสถจึงได้ยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลาย พวกเราจะมาฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ดีดสีตีเป่าโห่ร้องเฮฮาให้เป็นที่สนุกสนาน ขอให้บริโภคกันให้อิ่มหนำสำราญเถิดทำให้สบายสบายไม่ต้องตกใจ กองทัพแม้แต่ใหญ่เราก็สามารถจะปราบได้ มีกำลังใจคนมันอยู่ที่อยู่ที่หัวหน้านะ ดูตัวอย่างของประเทศเราสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชกู้ชาติคราวนั้น พระองค์ตีฝ่าข้าศึกมีกำลังพลเพียงห้าร้อยคน และก็ไปชุมนุมพลได้ประมาณห้าพันคน ข้าศึกมีกำลังนับแสน แต่อาศัยกำลังใจของคนไทยทุกคนที่มีจอมทัพดี และก็มีแม่ทัพที่เก่งกล้าคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก กับสมเด็จพระราชวังบวร สุรสิงหนาถ มีพระเจ้าตากสินเป็นหัวหน้ามีสองท่านเป็นแม่ทัพ เรียกว่าเป็นทหารร่วมพระทัย ใช้กำลังพลเพียงห้าห้าพันคนสามารถกู้ชาติได้ภายในไม่ถึงปี นี่ถ้าเราสามัคคีไม่แข่งแย่งไม่แข่งดีกันแล้วก็แค่นี้มันไม่ยาก เวลานี้ที่ประเทศไทยของเรามันยากอยู่เพราะมันมัวแย่งกัน แย่งตำแหน่งแย่งดีกันทำแบบยวน ยวนยวนใต้ที่แพ้ยวนเหนือก็เพราะแบบนี้แหละ ฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายที่รักจงอย่าเอาเยี่ยงอย่าง การจะแข่งแย่งแข่งดีแย่งตำแหน่งอยากได้ตำแหน่ง เมืองนินทากูกูนินทาเมืองอย่างชาวยวนใต้ไม่มีประโยชน์ มันมีแต่โทษ ในที่สุดก็แตกกระสันสั้นเป็นตรงนี้นอกประเทศขาด เล่าเรื่องกันต่อไปว่าชาวนครต่างก็ทำตามมโหสถประการกำลังใจก็เกิดขึ้นว่าแหมเราเชื่อมโหสถ ท่านเป็นคนมีปัญญาท่านพูดอะไรเราต้องเชื่อ ถือว่าคำสั่งและคำแนะนำของมโหสถทุกถ้อยคำที่กล่าวไปเราจะปฏิบัติตาม สั่งบุกเราจะบุกสั่งถอยเราจะถอยสั่งเล่นเราจะเล่นสั่งกินเราจะกินนี่มันต้องอย่างนี้ทำเหมือนคนคนเดียวกัน พวกที่อยู่นอกเมือง เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องขับประโคมดนตรี ก็พากันเข้ามาในเมืองแน่เพราะข้าศึกเขาล้อมอยู่ไม่ไม่ใช่ล้อมติดกำแพงเมืองนะ เขาตั้งอยู่ห่างไกลไปเป็นกิโล โดยที่ไม่มีใครขัดขวางห้ามปรามเข้ามาก็เข้ามาสิ มาประตูนครมีคนเข้าออกกันอยู่ฝักไขว่ไม่ขาด แทนที่จะปิดประตูเมืองกลัวข้าศึกกลับเขาไม่กลัวกัน มโหสถสั่งไม่ต้องปิดประตูเมืองใครอยากจะเข้ามาเชิญเข้าใครอยากจะออกไปเชิญออก นี่ปัญญานะเล่นก็ได้จิตวิทยา สำหรับพระเจ้าจุลนีพมทัตได้สดับเสียงประโคมดนตรีเฮฮาเสสวน สนุกสนานในเมืองมิถิลามหานคร ดูคล้ายกับว่าเมืองนี้เขาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยกองทัพเรามาตั้งเยอะแยะ ทำไมมันยังสนุกกันยังรับสั่งให้ราชบุรุษ ไปสืบไปถามดูที่ไอ้เมืองนี้มันเป็นเมืองอะไร มันเป็นเมืองคนบ้าหรือยังไงแต่เรายกทัพมาตั้งเยอะแยะหมายมันเกิดมาร้องรำทำเพลงกันเลย บรรดาราชบุรุษของพระเจ้าจุลนี ก็ย่องเข้าไปสืบถามความ จากผู้ที่มโหสถนัดแนะไว้คือว่าก่อนที่มโหสถจะสั่งให้ร้องเขาเล่นเนี่ย ก็สั่งคนของท่าน สั่งไว้เรียบร้อย ว่าประเดี๋ยวแต่เจ้าคนนั้นมันย่องเข้ามาถาม ถ้าถามแล้วก็บอกตามนี้นะ กระซิบกระซิบ บอกตามฉันว่า ที่ที่มโหสถบอกว่าถ้าหากว่ามีใครมาถามนะให้บอกอย่างนั้นอย่างนั้นบอกอย่างนี้ตามฉันบอกนะ เมื่อราชบุรุษไปทราบความจากผู้บอก จึงเข้ามากราบทูลพระเจ้าจุลนีว่าข้าแต่เทพเจ้ามาเรื่องเทพเจ้าเลยนะ ข้าพระพุทธเจ้าได้ไปถามชาวเมืองได้ความว่าเขามีมหรสพกัน แล้วก็เลี้ยงดูกันภายในพระนคร ที่เขาทำดังนั้นก็เพราะว่า ก็เพราะพระราชาของเขาคือพระเจ้าวิเทหราช ได้ทรงตั้งปณิธานไว้แต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ว่า เมื่อกษัตริย์ใดในสกลชมพูทวีป ยกมาล้อมพระนครเมื่อนั้นชาวนครจะเล่นมหรสพ เลี้ยงกันแล้วก็เลี้ยงดูกันแบบสนุกสนาน บัดนี้สมปณิธานแล้วคือการตั้งใจของพระองค์สมความปรารถนา พระราชาของเขา เออ นั่นว่าสมที่พระราชาของเขาตั้งใจไว้แล้ว ทางราชการจึงได้เป่าร้องให้ชาวนครเล่นมหรสพ อันนี้ก็เลี้ยงดูกันเป็นการใหญ่ความปรากฏดังนี้แหละพระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าทราบ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้สดับดังนั้นก็ทรงขัดเคืองเป็นอันมาก ตรัสสั่งทหารว่านี่ ทหารทั้งหลาย จงรีบถมเมืองโดยรอบคำว่าถมเมืองหมายความโค คูที่ก็ขุดไว้ชั้นนอกชั้นในก็ตามหลายชั้น ถมเมืองโดยรอบทำลายคูทำเป็นถนน ทำลายกำแพงทำลายประตูหอรบ แล้วก็พากันเข้าไปในเมืองตัดหัวชาวเมือง ความทุกข์เกวียนมาสักร้อยเล่มเกวียนโอ้โหใจร้ายจริงนะ แล้วก็ตัดเสียงพระเจ้าวิเทหราชมาให้เราด้วยมาให้เราด้วยมันแน่ดุจริงๆฮะ ทำได้หรือไม่มีหวัง ให้ฟังต่อไปลูกหลานที่รักเขาใช้ยังไง ทหารไม่ได้รับคำสั่งจากพระราชาแต่ดังนั้นก็พากันบุกเข้าไปหมายจะปีนกำแพงเมืองอ้าวทำไมไม่ทำไมไม่เข้าธรรมตูล่ะ ก็ถูกทหารก็โมโหสถ เทสาดเปลือกตมแล้วก็กรวดทรายเลงโคลนก้อนหิน ตกลงมาถูกทหารของพระเจ้าวิเทหราชพระเจ้าจุลนีพรหมทัต จนไม่สามารถจะขึ้นไปได้นี่ชาวบ้านเขาเล่นละครเล่นฟ้อนรำแต่ทหารซ้อมรบ จึงคิดจะทำลายกำแพงสิขึ้นไม่ได้จะทำลายกำแพง แต่ก็ถูกทหารที่อยู่เชิงเทินพุ่งหอกยิงด้วยธนู ต่างคนบาดเจ็บล้มตายกันเกลื่อนแล้วเข้าไม่ได้แล้วสิ ทหาร กรุงปัญจาละไม่สามารถจะโจมตีกำแพงนครได้ จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีกราบทูลว่าพวกข้าพระพุทธเจ้าไม่สามารถจะโจมตีกรุงมิกรุงมิถิลามหานครได้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีจึงปรึกษากับเกวัตปุโรหิตว่าท่านอาจารย์ พวกเราไม่อาจจะตีกรุงมิถิลาได้เสียแล้วเลยคิดว่ามันจะเป็นหมู แต่ความจริงมันก็เป็นหมูจริงๆแต่กลายเป็นหมูป่าไป ไม่ใช่หมูบ้านเชือดยาก คนนี่เราควรจะทำแบบไหนที่จะชนะได้ เกวัตก็กราบทูลว่าเราควรจะกักไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่ง นำน้ำเข้าไปในเมืองได้เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหว ต้องเปิดประตูเมืองออกมาพระเจ้าค่ะ เป็นว่าเราทำไงกันดีลูกหลานที่รัก <coughs> ตอนนี้เขาสั่งคน จุกไม่ไม่เข้าไม่ออกไอ้น้ำในเมืองมันก็น้อย ถ้าน้ำมันพังมาอะไรไม่มีน้ำจะกินก็ตายมันนั้นเหมือนกับที่ญี่ปุ่นโจมตีฮ่องกง เข้าไปที่แรกญี่ปุ่นใช้ทหารใช้เครื่องบิน โจมตีถังที่ฮ่องกงเขาอยู่ข้างทะเลน้ำมันเค็ม ต้องอาศัยน้ำฝนแล้วกักน้ำน้ำไว้ญี่ปุ่นโจมตีถังน้ำพัง ฮ่องกงฝรั่งปกครองต้องยอมจำนน นี่เมืองมิถิลามหานครก็เหมือนกันเขากักไม่คนกินน้ำมันน้ำหมดก็ต้องยอมจำนน แต่ว่าเมืองมิถิลามหานครจะแพ้หรือไม่แพ้ลูกหลานที่รัก เอาไว้ฟังกันวันหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาไปแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี